ก่อนอื่นครัวบ้านๆกับหนานสิงห์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนทุกภาคเด้อเนาะ ก็ห่างหายกันไปเหมือนครับเนาะกับครัวบ้านกับหนานสิงห์กับกับลูกเกี่ยวกับโควงโควิดเนาะครับเด้อวันนี้ครัวบ้านหนานสิงห์ก็มาปะกับพ่อแม่พี่น้องละ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความดีใจของครัวเนาะของครัวบ้านกับหนานสิงห์ที่ลูกชายคนโตได้รับปริญญาแล้วครับเนาะ ก็เลยเอาภาพมาฝากพ่อแม่พี่น้องจะกลับมา ทำผลงานทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ อาหารการกินการเดินทางตีองตีแอลให้พี่น้องได้พอได้ชมต่อไปนะครับเนาะวันนี้ก็เอาภาพแห่งความสำเร็จของลูก บ่าวลูกชายคนโตมาฝากพ่อแม่พี่น้องได้พอเนาะ อย่างว่าเนาะพ่อแม่ทุกๆคนเนาะลูกชายจบปริญญาก็ต้องดีอกดีใจเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ คนที่บ่จบเตี่ยก็ต่อสู้กันต่อไปครับเนาะแต่วันนี้วันมากันสิงก็ดีอกดีใจครับผมเนาะกับลูกชายคนโตได้จบ ได้รับปริญญาละปริญญาตรี ที่มอสงขลานครินทร์คณะสถาปัตย์ครับผมเนาะ จบมาก็ปีที่แล้วละครับมาหาปริญญาปีนี้ครับผมเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกชายเนาะลูกโซนี่ ลูกชายคนโตครับก็ดีใจเนาะขอให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านการงานในด้านกุยิงกุยางเนาะประสบความสำเร็จเนาะ จะได้ก็ พ่อแม่ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะก็เป็นเรื่องปกติ ที่ว่าลูกจบดีก็ต้องอกดีอกดีใจจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผลงานของครัวบ้านกับหนานสิงห์ด้วยเด้อครับ ถึงว่าจางหายกันไปเมินนะครับเนอะครัวบ้านกับหนานสิงห์ก็ยังคิดเติงคิดถึงหาพ่อแม่พี่น้องทุกๆทุกคนอยู่ครับเนาะ จะได้ก็ โอกาสมาปะกันทำสักรอบนะครับเนาะผ่านพ้นโควิดไปแล้ว ก็คิดว่าเศรษฐกิจสถานการณ์บ้านเมืองบ้านเฮาคงจะดีขึ้นกันเนาะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะมาว่าของเข้าของก็แพงขนาดกับพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันก็ขึ้นราคาเศรษฐกิจเศรษฐกิจโตก็ย่ำแย่ ครับผมเนาะจะได้ก็ เราต้องสู้กันต่อไปครับเนาะก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะดูแลสุขภาพตัวเก่าเนาะพยายามออกกำลังกายด้วยนะครับเด้อคือว่าจะมันต้องดูแลนะครับผมเนาะดูแลสุขภาพตัวเก่าด้วย เขาจะปล่อยให้สภาพเขา อ่อนล้าไปกับตามเศรษฐกิจตามเลยผมได้ครับเนาะพยายามพอสุขภาพตัวเก่าให้เข้มแข็งและแข็งแรงเพื่อต่อสู้ต่อไปครับผมเนาะ จะได้ผมก็ขอ อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อ จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พยาธิอาพาธกูสิ่งกูอย่างเนาะที่จะเข้ามาก็ขอให้พ้นทุกข์พ้นไปพ้นสปะสเปดอย่างเนาะที่สิ่งบ่ดีนะครับเด้อขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวและชีวิตประจำวันทุกวันทุกวันทุกวันเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงนะเน้นต่อนี่เป็นหลักครับผมเนาะ จะได้คนบ้านกันนานสิ่งก็จะสร้างสิ่ง ดีๆนะคลิปดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พอเนาะตอนนี้ก็พอบรรยากาศภาพนิ่งไปก่อนครับเนาะ จะได้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเด้อที่ติดตาม ครัวบ้านกับหนานสิงห์เนาะเดี๋ยวเราค่อยปะกันใหม่ กับสิ่งดีๆนะครับเด้อจะได้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง